ฮัลโหลสวัสดีนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ลูกค้ามาดูนะคะ ความสวยงามเป็นไงคะ เรามาถ่ายกันอีกทีนะคะ ลูกค้า อันนี้คือสักทั้งหมดนะคะ ลูกค้านะ สักหน้า7หน้า10นะคะ ตรงนี้ หน้า12นะคะ ช่วงนี้นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ ยาวๆสวยๆอย่างนี้นะคะ ยาว6เมตรนะคะ ยาว6เมตรอันนี้ก็จะอยู่ที่หน้า8นะคะ นี่หน้า8นะคะ หน้า8ยาวๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ ล็อกนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก7หรือ8เมตรนะคะนิชาไม่ได้วัดนะล็อกนี้ น่าจะอยู่ประมาณ นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ สวยงามอลังไปเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ยาวๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบ พื้นยาวๆนะคะ ก็จัดได้สำหรับชุดนี้นะคะ พื้นสักเราตอนนี้ มีรายการรื้ออีก2หลังนะคะ ลูกค้า อีกหลังหนึ่งก็ยาวๆแบบนี้เลยเหมือนกันนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ สวยงามนะ งามนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาเลยนะคะ ลูกค้านะ นี่สำหรับพื้นสักนะคะ ยิ่งอยู่ล็อกนี้จะสวยมากเลยล็อกกลางๆนี่ยังไม่ได้เอาลงนะคะ ลูกค้า ไม้สวยๆ จากทีมงานนิชาค้าไม้นะคะ ลูกค้านะนี่นะคะ มีแดดอ่อนๆออกมาหน่อยนะคะ ลูกค้า สวยงามเลยนะคะ นี่นะคะ หนาเกือบ4เซนนะลูกค้านะ หนาเกือบ4เซนสำหรับ พื้นชุดนี้นะคะ นี่นะคะ ทีมงานนิชาค้าไม้นะคะ นี่นะคะ วันนี้เรามาลื้อกันนะคะ หลังนี้จะรื้อง่ายหน่อยนะคะ เพราะเป็นบ้านแบบโบราณนะคะ ลูกค้า เป็นสังกะสีก็จะค่อนข้างจะรื้อง่ายนะคะ ถ้าเป็นกระเบื้องก็ไม่รู้จักเสร็จนะลูกค้า กระเบื้องค่อนข้างจะรื้อยากนะคะ นี่นะคะ เป็นไงคะสวยมากนะคะ นี่นะคะสำหรับพื้นนะคะ ลูกค้า สวยงามอย่างนี้เลยนะคะ ยาวๆอย่างนี้นะคะ หายากนะลูกค้า คือณ แต่ก่อนจะมีนะคะ พื้นแบบบ้านเก่าๆโบราณโบราณจะมีนะคะ แต่ณเดี๋ยวนี้3 เมตรอะลูกค้า3 เมตรก็ถือว่า มากแล้วนะคะ อันนี้สมัยที่แบบว่ายายอะแกโอ้โหตอนนี้ เป็นบ้านของพ่อแม่แกที่ยายที่นิชาถ่ายเมื่อเช้าเนี่ยแกก็80แล้วมั้งคะแล้วนี่เป็นพ่อแม่แกอีก ก็เป็นเกือบ100 ปีนะลูกค้าเอาจริงๆจริงๆนะไม้สักนี่จะทนมากนะลูกค้านะนี่นะคะ หมดแล้วนะลูกค้านะสวยๆอย่างนี้นะลูกค้านะ สวยทั้งหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะทั้งหลังนะคะ ลูกค้า ทั้งหลังพื้นจะมีอยู่ล็อกนู้นเรายังไม่ได้ออกมาคือหน้าใหญ่นะลูกค้าช่วงนั้นจะหน้า15นะคะ อันนี้จะอยู่ที่หน้า10หน้า9หน้า8นะคะ ชุดนี้นะคะ สวยๆนี่เลยค่ะ อันนี้หน้า10นะลูกค้าดูดิสวยมากนะคะ สวยจริงๆนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักนิชามาได้เลยนะคะ สำหรับพื้นสักนะคะ ลูกค้าขอบคุณค่ะ